สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาเจอกับหมีดอกไม้อีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดบางเสร่นะครับ ที่จะมาแวะที่หาดเนี่ยคือ ไปเจอมาว่า มันมีปลาหมึกสดๆนะครับซาชิมิปลาหมึกสด เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่า ถ้ามีก็คงได้กิน ถ้าไม่มีก็อดไปนะจ๊ะ มา เราเห็นเหมือนรถกระบะ ที่มีถังโฟมอยู่ข้างหลังนะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะใช่ร้านที่เราดูกันมาหรือเปล่า นั่นนั่นนั่นเห็นไหม
ไม่มีอะไรเลย อ๋อเหรอ
3 โมง
เดี๋ยวไว้มาใหม่
พอน้ำมันขึ้น
มีอะไรบ้างเหรอคะปกติ
ขายปลาหมึกเป็นอย่างเดียว
อ๋อมีปลาหมึกเป็นๆใช่ไหม ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยว
คือต้องไปตกก่อนหรือยัง
มาใหม่
ตกมาแล้วคือผมพักไปแล้วแต่ตอนนี้มันยังเข้ามาไม่ได้ไง
ไงเอ่ย
อ๋อ
น้ำมันน้อยไงต้องรอน้ำขึ้นไงถึงจะเข้ามาได้
อ๋อโอเค
ยังไงนะ
3 โมงมาอีกทีตอนนี้
โอเค
บ่าย 2
ตามนั้น
ก็ พอดีพี่เขาบอกว่า ปลาหมึกเนี่ยคือตกมาแล้วแหละ แต่ว่า น้ำมันยังตื้นอยู่ต้องรอน้ำขึ้นเพราะเอาเรือเข้ามาไม่ได้นะครับ แสดงว่าวันนี้เราจะได้กินปลาหมึกกัน โอเคไปเดี๋ยวเราเข้าที่พักกันก่อนเดี๋ยวค่อยมาใหม่ เอาละครับ ก็กลับมาอีกทีตอนนี้ บ่าย 3:50ก็เนี่ยครับข้างหลังเรา เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าพี่เขาจะมีปลาหมึกไซส์แบบไหนตัวขนาดไหนอะไรยังไงราคาเท่าไหร่กันบ้าง ไปดูกันดีกว่า
เอาไซส์ไหน
เอา มีราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ
อันเนี้ย300แล้วก็จะเป็นไซส์นี้400แล้วก็อันเนี้ยอันใหญ่500กับ600
งั้นเอาไซส์300ก็ได้ครับ
ขายทุกวันไหมอะ
ขายทุกวันค่ะ
ก็คือหลัง3
มี
โมงเย็น
ใช่ค่ะมีของขายทุกวันค่ะ ถ้าวันไหนมาไม่เจอแสดงว่าไม่มีหมึก
คือช่วงนี้ก็ตกได้ปกติ
ค่ะเรือเล็กๆอ่ะเรือเล็กเขาจะไปลาก
มีตัว อ๋อไปลาก
กุ้งเอากุ้งเอาโยกุ้งลาก
นี่นะครับได้มาเรียบร้อย ปลาหมึกสด เอามาทำเป็นซาชิมินะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่300 บาท ก็ไซส์ประมาณ ฝ่ามือ ไซส์ประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับ ก็เขาก็จะมีผักมาให้มีน้ำจิ้มซีฟู้ดมีโชยุแล้วก็วาซาบิ เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน ว่า มันจะแซ่บขนาดไหนนะครับ หลังจากที่เราซื้อเสร็จนะครับก็ หาที่นั่งได้เลยว่างๆริมหาด วันนี้ก็อากาศดีนะแดดไม่ค่อยมีโอ้ดูหนวดมันดิ เนี่ยมันยังดูดอยู่เลยอุ้ยมันดูดมือ <laughs> มันดูดมือ หนวดมันยังดูดมืออยู่เลยดูดิ ดูดิ อันนี้ก็ตอนกินควรจะต้องระวังนิดนึงนะครับ อย่าให้มันไป ติดตามคอตามอะไรนะ พยายาม เคี้ยวให้ละเอียดก่อน แล้วค่อยกลืนนะ อันนี้โชยุ นะครับตรงนี้ ซีฟู้ด มา ขอเริ่มจาก ส่วนเนื้อก่อนแล้วกัน นี่ครับ จืด มา ลุย อือหือ ดีอ่ะ เหมือนกินที่ญี่ปุ่นเลยอ่ะ จริง เหมือนที่ญี่ปุ่นเลยปลาหมึกซาชิมิ อันนี้แนะนำสำหรับใครที่ชอบปลาหมึกนะครับ อร่อยมากจริงๆเอ้ยเดี๋ยวลองซีฟู้ดดูซีฟู้ด ขอลองซีฟู้ดนิดนึง ครับ นี่นะครับ นี่นะซีฟู้ดซีฟู้ด อือหือ โคตรฟิน อร่อยจริง สุดยอด อ่ะสำหรับนะครับใครที่มา บางเสร่เนาะ อันนี้เป็น รถกระบะที่เขามาจอดอยู่ริมหาดบางเสร่ ถ้าเลี้ยวเข้ามานี่ก็จะอยู่ต้นหาดเลยตำแหน่งอยู่ตรง หาดบางเสร่กม.0เมื่อกี้จากที่ถามพี่เขามาคือ ขายทุกวัน ถ้าวันไหนที่ไม่เจอนี่แสดงว่าไม่มีหมึกนะครับ ถ้ามีหมึกก็คือขายแน่นอนประมาณบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปจนกว่าจะของหมด โอเค อร่อยมากต้องมา แค่นี้บายบาย